สวัสดีครับ วันนี้ เพจเดชสารพัดซ่อม พามาดูอะไรกันอีกสักครั้งหนึ่ง นี่เป็นแบตเตอรี่รถยนต์ ผมเองครับ เป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สามสิบห้า แอมป์ นะครับ ผมขี่ มาจากต่างจังหวัด แล้วก็มาจอดไว้ เมื่อตอนวันอาทิตย์ครับ แล้ววันนี้ วัน อังคาร วัน วันพุธครับ วันนี้วันพุธ ผมก็จะใช้รถ อีกทีหนึ่ง ก็ไปสตาร์ทดู ปรากฏว่า เงียบสนิท ไฟไม่มีครับ ไฟไม่มี ลองเอามิเตอร์ มาตรวจเช็คนะครับ ปรากฏว่า มิเตอร์เนี่ยอ่านได้แค่ สี่ โวลต์ครับ สี่ โวลต์ แล้ว